หรือประเภทฟุตบอลอาวุโสของฟุตบอลเด็กคนของเราส่วนในภาคบ่ายๆแก่ๆก็จะเป็น
ศูนย์
ฟุตบอลชาย
หนึ่ง
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ
ทั่วไป โอ้โหถือว่า
ปูขะแมChannel ครับ
ความมันไปเรื่อยๆ
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
กับบรรยากาศอบตโลกครับ
เพราะจะไปจบอยู่ประมาณ
บักดอง
เกือบสามทุ่มนะครับโดยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็พี่น้องชาว
ระหว่างห้าสิบปีชายบวก บ้านตาเส็ด
สองศูนย์
พบตำหนักไทรครับผมคู่ปรับเก่านะ
ใกล้เคียงผ่านไปผ่านมาก็แวะ
รุกไปด้วย
มาที่สนาม
ปั๊บกับให้
ได้เลย
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
วันนี้ตาเสร็จเป็นเกมรุกนะครับ
วันนี้
ดูบรรยากาศรอบข้างครับผม
ถือว่า มันไปเรื่อยๆประเภทฟุตบอล
อบตโลกครับ
ยอดฮิตก็คือเป็นฟุตบอลชายทั่วไป
อบตโลกบักดองครับโอ้โห
ศูนย์
เนี่ยครับผม
ภาคบ่ายแก่
สาม
ดูบรรยากาศสองข้างสนามครับ
เกือบสามทุ่มในวันนี้เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนคงอิ่มหนำสำราญในภาคกลางวันเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะนักกีฬาทั้งสี่ทีม
นี่
ตำหนักไทรได้แต้ม
ที่จะทำการแข่งขันในวันนี้ช่วงบ่าย
ตะโก้สำรองครับ
โดยเฉพาะทีมของตัวเองพบกับตาปกในสนามหนึ่งสนามที่สองตระกูลใจกับดำมุดทั้งสี่ทีมตอนนี้เข้ามา warm up กันเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราเตรียมความพร้อมขอบคุณสตาฟทีมงานไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นสมาชิก
สามหนึ่ง ตำหนักไทรได้แต้ม
อบตทั้งสี่หมู่บ้านผู้จัดการทีมผู้ปกครองและพี่น้องชาวสี่หมู่บ้านในการส่งนักกีฬาของท่านมาทำการ แข่งขันในคู่ต่อไปถือว่าเป็น
สองสาม
ประเภทสวยงามเลยทีเดียว
ครับขออนุญาตขออนุญาตฝากสินค้าครับท่านนายกช่วยดูงบงานให้ได้ครับ
ปั๊บก็ให้เอ้
วุฒิ
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
ถุงเท้ากีฬานะครับการลื่นนะครับ เนาะ ความรู้สึก
อีกแล้ว
สี่สอง
ทุกคนสำรองด้วยนะครับ ถุงเท้ากีฬากันลื่นนะครับทีมไหนที่ยังไม่มีถุงเท้ากีฬา
ปั๊บให้
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
ขายราคาเข้าทีม คู่ละห้าสิบบาทใส่แล้วชนะครับใส่รองถุงเท้า เรามีบริการการขายนะครับถุงเท้ากีฬา
นะครับ
ถุงเท้าฟุตบอลนะครับคู่ละ
สอง ห้า
ห้าสิบบาทครับ
โอ้ก็เราร่วมด้วยช่วยกันในการจำหน่ายสินค้าต่างๆ
ปั๊บให้
ตาสิทธิ์ได้แต้ม
เศรษฐกิจของเรานี่กีฬาต้านยาเสพติดเก้าวันเก้าคืนเนี่ยถือว่าพี่น้องไม่ว่าจะนำ
ตาสิทธิ์ส่งครับ
สินค้าโดยเฉพาะเสื้อผ้าโดยเฉพาะอุปกรณ์กีฬาไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ารองเท้า
หก สอง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินของพี่น้องชาวตำบลบักดองโอ้โหถือว่าเศรษฐกิจของบักดองเราแหม่ มากมายนะครับโดยเฉพาะ ประเภทผลไม้ภูเขาไฟของเราไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไม่ว่าจะเป็นมะละกอที่สุดก็คือทุเรียนภูเขาไฟประเทศนี้
เก็บเกนเก็บเกน
เป็นอย่างมาก
ปั๊บให้
ตำหนักไทรได้แต้ม
จังหวัดและเป็นตำบลปากดองของเราในปีนี้จัดใหญ่ครับเรา เล็กไม่ใหญ่เราทำนะครับปากดองของเราถือว่าเป็น
สามหก
ตำบลที่อะไรก็มีอยู่ที่ปากดองเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกๆภาคส่วนในการที่ร่วมด้วยช่วยกันในการ
เอาไป
ลูกออก
รณรงค์เกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆในการ
ตำหนักไทรได้แต้ม เปลี่ยนส่งครับตาเสร็จส่ง
ช่วยกันเก็บขยะนะครับเพราะฉะนั้นก็โดยเฉพาะเทวดาก็เป็นใจนะท่านเองก็ปิดโหมดดวงอาทิตย์ โอ้โห
หกสี่
คุณเทวดามากๆนะครับที่ท่านเองมองเห็นตำบลบักดองจัดกีฬาร้อนก็ปิดเลย
บักมาให้
เห็นดวงอาทิตย์
โอ้
ลูกออกตำหนักไทรได้แต้ม
เลยสุดยอด นะตอนนี้คณะกรรมการทั้งสองสนามก็กำลังเดินลงสนามเพื่อ เรียกนักกีฬาทั้งสี่ทีม มาพูดคุยในกติกาเบื้องต้น
นักกีฬา ทีมตาเสร็จขอเป็นตัวผู้เล่นครับ
นะครับก็สู่เกม
น้ำก่อนน้ำก่อน
ในรอบช่วงที่สุดท้าย
ของทีมพร้อม ห้า
เทศฟุตบอลในวันนี้นะครับโดยเฉพาะสนามที่หนึ่งนะครับ
หก
หนองบัวเรียนจะพบกับบ้านตาปรกส่วนน้อง
ตาเสร็จได้แต้ม
กำลังทีมงาน ท่านสมุทรบุญรอดผู้ใหญ่บ้านและก็ท่านสมาชิกอบตพี่เดชอินดำ ส่วนในของบ้านตาปรกก็โอ้โหท่านเองนี่ใส่เสื้อเสื้อเหลืองสีเหลือง
เจ็ด ห้า
แว่นตา
บอลบอลบอล
ว่องไว ท่านมาเชียร์ให้ทีมด้วย ท่านก็คือท่านระพีพัฒน์แก้วธรรมท่านผู้ใหญ่บ้านตาปรกโดยเฉพาะ
ตาเสร็จได้แต้ม
ผู้จัดการทีมโอ้โห เป็นจากของนายกเลยทีเดียวท่านบรรลือนะครับบรรลือผู้ว่าท่านเองนำทีมฟุตบอลหญิงน่าจะเป็นทีมเดียวนี่ละ
ห้าแปด
ประมาณนี้ใช่ไหมท่านบรรลือ เออทีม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 นี้
ตาเสร็จได้แต้ม
มาเอาแชมป์ให้ได้ก็รอคู่ต่อสู้ว่าจะยอมหรือไม่ยอมอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสีสันประเภทฟุตบอลสวยงามของเรานั้นหลากหลายด้วยพี่น้องเข้ามาในสนามตอนนี้โอ้โห
เก้า ห้า
บัตรยิ่งกว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่นนท์
ตาเสร็จได้แต้ม
สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังสู้เราไม่ได้เพราะแค่ทีมเดียวแต่ของปากดองเก้าวันเก้าคืนดังนั้นพี่น้องที่รู้แล้วนะครับก็บอกกันต่อไปด้วยว่าอบตปากดองเล็กไม่ใจเราทำ
ห้าสิบ
สุดยอดเลยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านเพชรบุญแก้วพัทรสอนท่านบอกว่าปิดเลยในโหมดของ ของครัวเรือนบอกว่าทุเรียนจะร้อนไม่ร้อนท่านไม่สนใจ
ลูกออกตาเสร็จได้แต้ม
นักกีฬา นะครับขอบคุณมากๆท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านทั้งยี่สิบสองหมู่บ้านขอบคุณท่านประธานสภา
นักกีฬาวางด้วยครับวงตำหนักไทรขอเวลานอก
ท่านธนิพงษ์โชคท่านมาแต่เช้าทุเรียนทราบข่าวว่าตอนนี้หางแย้ ต้องจอง
สองทีมพร้อม สิบเอ็ดห้า
นะครับคือบรรลุนะครับบรรลุถ่ายทอดสดสนามกีฬาต้านยาเสพติดบักดองเกมนะครับท่านดูบรรลุนะครับ
ตาเสร็จได้แต้ม
กล้องผมจับภาพสูงนะครับนี่ ท่านอย่าไปคิดอะไรนะมันเป็นบรรลุ
ตำหนักไทรส่งครับ
ภาพสดๆถ่ายทอดทั่วโลกนะครับร้อยเก้าสิบห้าประเทศ
ห้า สิบสอง
เราจากวัดนะครับนี่ไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะท่านกำนันเพชรบุญปิยะปัตนาสอนท่านป้าบอลท่านนะครับ
ลูกดีตาเสร็จได้แต้ม
เสียงเอาทีหลังนะตอนนี้สารวัตรลูกเสียงจะไปหมดแล้วแต่แค่เพิ่งสองวันเท่านั้นเองใช่ครับใช่ครับ พอดีมีน้ำอมฤตเสิร์ฟ
สิบสาม
เสิร์ฟแล้วคงจะไม่แห้งแล้วครับท่านนายกก็ขอบคุณสาวๆอบตบักดองท่านปลัด
ห้า
ยุพาพิมานส่งพนักงานมาเสิร์ฟก็ดูแลในส่วนของน้ำดื่ม
เสีย ตำหนักไทรได้แต้มผู้เล่นตาเสร็จเล่นลูกหลังตะข่าย
น้ำปานะให้แก่อบต ให้แก่พี่น้องท้องที่ท้องถิ่นโอ้ สั่งตรงมาจากสำนักงานปลัดโดยตรงเลยนะครับที่มาดูแลพี่น้องเราขอบคุณมากๆนะครับ
หก สิบสาม
ออก
ขอบคุณมากๆ
ก็บอกเนาะ
ตาเสร็จได้แต้ม
ครับกรรมการพร้อมแล้วพร้อมไม่พร้อม
นักกีฬาอีกแต้มเดียวเกมครับ
ขอเสียงกองเชียร์หน่อยคร
สิบัสี่หก
บ ก็ยังมีปากปลายที่จะกินข้าวอิ่ม ระบบย่อยยังไม่ทันได้กิน
ตาเสร็จได้แต้มสิบห้าเกมนักกีฬายืนเส้นหลังครับ
เหลือแต่กองเชียร์ ไปแล้วหนองโบเรโอ้โหโดยผู้รักษาประตูหมายเลขเจ็ด
เปลี่ยนแดน
ระดับทีมชาติเลยทีเดียวนะครับหุ่น
นักกีฬาเปลี่ยนแดนเลยครับ ใน